ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตร ประจำเดือน 8 จีน ปีมะโรง ทำนายตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน ถึงวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีชวด ดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด เข้าเดือนนี้ยังไม่พ้นเงามืดที่ปกคลุมเรือนชะตาเป็นเพราะเรือนราศีเคลื่อนมาพบแนวปัทชงทำให้กราฟชะตาร่วงลงต่ำประกอบกับในเรือนชะตาถูกเพ่งเล็งรังควานจากหมู่ดาวอัปมงคลทั้งดาวท้ายอิมดาวเซียงแอะและดาวเทียงก้าวที่รุมทำร้ายทำให้นอกจากคุณต้องรับภาระในการแก้ไขการงานปัจจุบันอย่างเต็มหน้าเต็มตาแล้วยังมักเกิดเหตุมีเรื่องวุ่นวายคอยแทรกแซงปั่นหัวไม่หยุด มีสิ่งที่คุณควรทำในช่วงเดือนนี้คือควรวางตัวสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าเที่ยววิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นเพื่อหลบหลีกเพศภัยที่จะมากระหน่ำซ้ำ ด้านการงานระยะนี้พบมรสุมปัญหากลุ่มรุมเต็มหน้าตาทั้งคอยแก้ปัญหางานบุคคลไม่ว่างเว้นจะพบคนแอบยุแย่ให้แตกแยกบางคนกระด้างกระเดื่องยากแก่การปกครอง นอกจากนี้การลงนามในเอกสารสัญญาใดๆต้องระวังพลาดถ้าตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ส่วนการเริ่มงานใหม่การเข้าหุ้นและการลงทุนต่างๆเดือนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะจึงควรเลื่อนออกไปก่อน ดวงโชคลาภการเงินเดือนนี้ไม่ค่อยดีรายรับน้อยรายจ่ายท่วมท้นเป็นเงาตามตัวทั้งควรระวังจุดรั่วไหลของเงินทุนไหลออก ฉะนั้นควรลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นวางแผนการใช้จ่ายให้ดี ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชคเก็งกำไรหรือวัดดวงต่างๆ ดวงครอบครัวระวังสุขภาพของผู้สูงอายุในบ้านและระวังเรื่องเพียงเล็กน้อยในบ้านแต่เถียงกันจ้องจะเอาชนะจนเกิดเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โต ดวงความรักระยะนี้จะพบมือที่สามโผล่เข้ามาแทรกกลางได้ง่ายพึงต้องคุมสติวางตนให้ดีอย่าเผลอไผลประพฤติตัวออกนอกลู่นอกทาง ด้านสุขภาพให้ระวังโรคตามฤดูกาลโรคติดต่อต่างๆรวมถึงการประสบอันตรายบาดเจ็บจากการเดินทาง ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีชวดในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 9 และวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 15 และวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 16 วันที่ 18 วันที่ 28 และวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีฉลู ดวงชะตาของคนที่เกิดปีฉลูเข้าเดือนนี้ ยังมีพลังมงคลแห่งความรุ่งเรืองหนุนส่งให้ทะยานขึ้นต่อเนื่อง เป็นเพราะเรือนราศีเคลื่อนมาถึงแนวสมพงษ์จึงเป็นแนวทางต่อเนื่องของวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรือง เดือนนี้คุณควรเชื่อมสัมพันธ์ในหน่วยงานให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะได้มีพลังมากเพียงพอในการผลักดัน ให้ก้าวไปสู่จุดหมายตามแผนงานที่วางไว้ อีกทั้งมีสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้ คือการทำงานต้องใช้สมอง ควบคู่ไปกับการลงมือทำอย่างจริงจัง สุดท้าย ผลงานจะออกมาดีหรือไม่ อยู่ที่ความตั้งใจที่คุณใส่ลงไป ด้านหน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้าระยะนี้ ยังมีดาวผู้อุปถัมภ์ลอยเด่น หากติดขัดไม่ราบรื่นในการเจรจา หรือประสานงาน ก็จะพบคนคอยชี้แนะให้การช่วยเหลือ ทั้งจะมีผู้รู้คอยให้คำปรึกษา และช่วยปรับปรุงการงาน ทั้งระบบขบวนการผลิต การบริหาร และการเข้าลงทุน จึงทำให้การงานและการค้าระยะนี้ จะพบกับความก้าวหน้ามาก ด้านโชคลาภการเงินอุดมสมบูรณ์ เมื่อวงล้อธุรกิจเริ่มหมุน และความพร้อมทุกอย่างลงตัว รายรับจึงไหลมาเทมาเข้ากระเป๋า เป็นเวลานั่งรับทรัพย์ ด้านลาภลอย พอเสี่ยงได้เล็กน้อย หากหลวมตัวโลภมาก จะกลายเป็นถูกดูดเงินออกจากกระเป๋าแทน สำหรับการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ เดือนนี้ถือเป็นเวลาดี โอกาสประสบความสำเร็จมีสูง ภายในครอบครัวสงบสุข อบอวลด้วยพลังอุปถัมภ์ ด้านความรักช่วงนี้มีฤกษ์สำหรับการงานมงคล ทั้งฤกษ์มั่น ฤกษ์แต่งออกเรือน แต่ไม่เหมาะกับการหารักชั่วคราวจากสถานบริการ เพราะอาจเจอโรคภัยติดมาเป็นของแถม แต่ด้านสุขภาพไม่สู้ดีเท่าไหร่ ต้องระวังโรคเก่ากำเริบ โรคติดเชื้อตามฤดูกาล และควรระวังอุบัติเหตุให้มาก ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 14 วันที่ 18 วันที่ 22 วันที่ 26 และวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 9 และวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 3 วันที่ 13 วันที่ 15 วันที่ 25 และวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีขาล ถนนชีวิตของคุณเดือนนี้ เคลื่อนมาพบแนวให้โทษ วิถีดวงชะตา เหมือนถูกเขย่าให้สั่นไหว เคลื่อนตัวเป็นแนวลูกคลื่น เกณฑ์ชะตาผันผวนขึ้นลงสูง ฉะนั้น สิ่งที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือให้ตั้งสติ และทำใจให้เย็นก่อน เตรียมตัวเตรียมใจไว้รับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น หากเดือนที่ผ่านมา คุณมีการเตรียมความพร้อมที่ดี เดือนนี้จะเบาลง แต่หากยังไม่ได้เตรียม ยามประสบปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาช่วงเดือนนี้ ให้หาสาเหตุให้พบ และเร่งสยบยุติเหตุโดยเร็ว อย่าปล่อยทิ้งค้างลากยาว เพราะจะยิ่งลุกลามใหญ่โต การเงินเดือนนี้เป็นที่นั่งเสียทรัพย์ คุณจึงไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืม หรือออกหน้าเซ็นค้ำประกันทางการเงินช่วยใคร ทั้งห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ออกนอกบ้านเดือนนี้ ให้ระวังคนล้วงกระเป๋า หรือทรัพย์สินสูญหาย ด้านการงานและธุรกิจการค้าระยะนี้ เป็นช่วงต้องอดทนใจเย็น ถ้าโดนแหย่ปั๊บ แล้วคุณรีบโต้กลับทันที แบบนี้มีแต่วังมวย งานไม่เดินหน้า แถมบางทีอาจไม่มีงานรับเข้าแน่ เพราะชื่อเสียงเสีย ภายในครอบครัวระวังจะต้องควักกระเป๋าดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลผู้สูงอายุในบ้าน ด้านความรักให้ควบคุมปากตัวเองอย่าปากไว ปากมากจะพารักพัง ดวงสุขภาพช่วงนี้มักมีอาการปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ทั้งคุณต้องระวังโรคเงียบจะโผล่มาถามหาและเป็นอีกเดือนที่การเดินทางสัญจรยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง ด้านญาติมิตรเดือนนี้สิ่งที่คุณควรระวังไว้คือคำพูดจาสื่อสารเพราะหากยังพูดไม่ค่อยคำนึงถึงความรู้สึกคนฟังทั้งยังไม่ยอมเสียเปรียบใครเช่นนี้จะพาให้คบกันลำบากเพราะไม่มีใครยอมเสียเปรียบใครเช่นกัน ส่วนการเริ่มงานใหม่การเข้าหุ้นและการลงทุนต่างๆเดือนนี้ไม่ดี ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีขาลในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 และวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 8 และวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 5 วันที่ 17 และวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2567